ตอนที่ 8 ฤทธิ์ยา คืนนี้แอเรียลเข้านอนเร็ว อิ่มใจเพราะได้ออกไปกินข้าวดูหนังกับมีนาผู้หญิงที่ตามจีบมาหลายเดือน แล้วก็เป็นอีกคืนที่มีผู้บุกรุกเข้ามาเยือนในห้อง เกิดภาพราวกับฉายหนังซ้ำ พอตื่นขึ้นมาก็พบกับความชื้นแฉะตรงเป้ากางเกง ทำไมฝันเหมือนจริงนักวะ เขารีบหยิบโทรศัพท์กดหาเพื่อนสนิท เฮ้ย ไอ้พุฒ ทุกวันนี้มึงยังฝันเปียกอยู่มั้ยวะ ถามอะไรของมึงแต่เช้าเนี่ย กูถามก็ตอบเถอะน่า ไม่อะ กูกับเมย์เอากันบ่อย ก็เลยไม่หมกมุ่นเหมือนมึง อย่าบอกนะว่ามึงยังฝันเปียกอยู่ ก็เออสิวะ 2 วันติดแล้วเนี่ย แล้วมีนาล่ะ กูเห็นเดทด้วยกันออกบ่อย ป่านนี้ยังไม่ได้งาบอีกเหรอวะ เขายังไม่ได้ตกลงคบกับกูเลย เฮ้ย นานไประวังโดนหลอกแดกนะเว้ย เออ แค่นี้แหละ แอเรียลวางสายเดินเข้าห้องน้ำทันที วันนี้ต้องซักกางเกงเองอีกแล้ว ทั้งวันแอเรียลได้แต่ครุ่นคิด ว่าตัวเองไปหมกมุ่นเรื่องอย่างว่าตอนไหน ไม่ได้ดูหนังโป๊มานานเพราะมัวแต่คุยโทรศัพท์กับมีนาจนลืม แอเรียล ป้าดวงแช่เบียร์ไว้ให้เธอแน่ะ ดื่มเลยไหม เดี๋ยวพี่เทใส่แก้วให้ ฟ้าลดาถามหลังผ่านมื้อค่ำไปไม่นาน วันนี้ไม่ดีกว่า ดื่มมาหลายวันแล้วพักบ้าง ทำไมล่ะ ยังดื่มได้อีกตั้ง2 คืนเชียวนะกว่าคุณอินจะกลับ วันนี้ผมจะคุยโทรศัพท์กับสาวครับ เลยไม่อยากเมา งั้นดึกๆพี่ให้เด็กเอานมขึ้นไปให้ก็แล้วกัน ครับพี่ฟ้า แอเรียลกลับขึ้นห้องคุยโทรศัพท์ เกือบ2 ชั่วโมงผ่านไปมีเด็กรับใช้เอานมอุ่นร้อนมาให้ตามที่ฟ้าลดาบอก เขาดื่มไปเกินครึ่งแก้ว อาบน้ำรอบดึกและเข้านอน ร่างกายร้อนวูบวาบทำให้แอเรียลตื่นทั้งที่หลับไปได้ไม่นาน แต่คืนนี้ต่างจากคืนก่อน เพราะเขามีสติรับรู้กว่าเดิม เฮ้ย อย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวก็ตื่นกันหมดหรอก พี่ฟ้า ถึงแม้จะมืด แต่เขาจำเสียงเธอได้ ชิหอพักแห่งหนึ่ง ปังปังปัง ใครวะ กูเอง ชายหนุ่มหน้าตาคมคายเปิดประตูออกมาเห็นหน้าเพื่อนสนิทก็ได้แต่หัวเสีย มาทำห่าอะไรแต่เช้ามืดวะ ไอ้พุฒ เมื่อคืนกูเผลอมีอะไรกับเมียพ่อ ทำไงดีวะ แอเรียลเข้าประเด็นทันที ฮะ พุธกำลังงัวเงียต้องขยี้ตาถึงกับตาสว่าง ขออีกที เมื่อกี้มึงว่าไงนะ เมื่อคืนกูเพิ่งเอาเมียพ่อ ชัดไหม มึง รอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนกางเกงแล้วไปหาที่คุยกัน คุยในห้องมึงไม่ได้เหรอวะ แอเรียลจะผลักประตูแต่ถูกพุธดันไว้ เห็นต้นขาขาวโผล่จากผ้าห่มก็เข้าใจได้ ยอมให้พุธกลับเข้าไปใส่เสื้อ แล้วลงมานั่งคุยกันที่หน้าหอพัก แอเรียลยื่นเบียร์ที่เพิ่งซื้อจากมินิมาร์ทใกล้ๆ เบียร์แต่เช้าเลยเหรอวะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ถือเป็นกลางคืนอยู่ แอเรียลกระดกขวดเข้าปากหนึ่งอึก เมย์มานอนกับมึงทุกคืนเลยเหรอวะ ก็เกือบทุกคืน รักกันก็ต้องเอากันสิวะ ไม่งั้นจะแสดงความรักยังไง เล่าเรื่องของมึงมาเหอะ หน้ามึงเครียดชิบหายเลยว่ะ เขาวางยากูขย่มเองมา2 คืน กูนึกว่าฝันเปียก จนเมื่อคืนกูตื่นพอดีถึงได้รู้ว่าแม่งเรื่องจริง พุธห่อปากทั้งเข้าใจและคาดไม่ถึง แล้วมึงก็โด่แทงได้ด้วยนะ ยาพ่อกูคงดีอ่ะ เขาบอกพ่อเอาให้เขากินทุกคืน แล้วมันดีจริงเปล่า เออ กูกดมีดด้ามทั้งคืน เฮ้ย มึงสาระหน่อยดิวะ กูยิ่งเครียดๆ จะโดนพ่อกระทืบหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือกูควรย้ายมาอยู่หอแบบมึงปัญหาจะได้จบ พ่อมึงรักผู้หญิงคนนี้มากเหรอวะ คำถามของพุธทำให้แอเรียลต้องใช้ความคิด กูก็ไม่แน่ใจ ตั้งแต่แม่ตาย เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่พ่อพาเข้าบ้าน ที่เขาไม่แน่ใจก็เพราะรอยแผลบนตัวฟ้าลดา กูว่าพ่อก็รักมึง แค่ผู้หญิงคนเดียวคงไม่อะไรมั้ง พุธดูจากรถคันละ20 ล้านที่เพื่อนขับ ถ้าพ่อไม่รักคงไม่ตามใจขนาดนี้ แต่นี่มันเรื่องใหญ่นะเว้ย เขาไม่เคยโดนตีพ่อให้ทุกอย่างที่อยากได้ แต่เรื่องผัวเมียก็ไม่เข้าใครออกใคร ถ้าย้ายออกมามึงได้หิ้วมีนาขึ้นห้องสบาย สถานที่พร้อมไม่ต้องเสียเวลาหาม่านรูด ถ้าเย็นนั่นยอมให้ฟันน่ะนะ พุธพูดติดตลกแหย่ให้เพื่อนคลายกังวล แต่ไม่ได้ผลแอเรียลยังคงดูเครียด เฮ้ย หรือมึงเกิดติดใจแม่เลี้ยงวะ ฮะ แม่เลี้ยงอะไรเรียกซะแก่ พี่ฟ้าอายุมากกว่ากูแค่8 ปีเอง พ่อมึงก็เจ๋งดีว่ะ ได้เมียเด็ก เสียงถอนหายใจของแอเรียลทำให้พุธจริงจังขึ้น ถ้าไม่ขอพ่อย้ายออก ก็แอบเอากันไปเรื่อยๆ ถือว่าได้ฝึกวิชา หรือลองขอพ่อตรงๆ ไม่แน่ พ่อมึงอาจยกให้ก็ได้ เอากันมาหลายปีต้องมีเบื่อบ้าง หรือว่ามึงรู้สึกผิด มันก็ควรต้องรู้สึกเปล่าวะ กูไม่เคยคิดลามกกับเขา มันทำใจยาก งั้นก็ย้ายออกมาเป็นคำตอบสุดท้าย อยู่บ้านให้เลี่ยงยังไง กูว่าก็ไม่พ้นได้แอบเอากันอยู่ดี แอเรียลหน้าเครียดกว่าเก่า ใช่ว่าไม่คิดเหมือนเพื่อน ผู้ชายทั้งแท่งกับผู้หญิงสวย ถ้าฟ้าลดาไม่สวยเซ็กซี่ขนาดนี้ พ่อคงไม่ผูกขาด พาเข้ามาเลี้ยงเป็นเรื่องเป็นราว ตอนที่ 9 เรื่องใหญ่ แอเรียลนั่งคุยปรับทุกข์อยู่ในห้องของพุธไม่ได้ไปไหน นั่งกินเบียร์ต่อเพราะเมย์แฟนสาวต้องรีบกลับบ้านต่างจังหวัด เธอเถลไถลกับพุธมาหลายวันจนถูกพ่อกับแม่โทรตามแล้ว เมย์ย้ายมาอยู่กับมึงถาวรเลยเหรอ แอเรียลเห็นของใช้ผู้หญิงอยู่ในห้องหลายอย่าง แค่ไปไปมามา แต่บางทีก็อยู่ค้างหลายวัน มึงก็อิสระดีเนาะ กูมันเด็กต่างจังหวัดไง ไม่ได้ไฮโซลูกคุณหนูเหมือนมึง ถามจริงเหอะ พี่ฟ้าอะไรเนี่ย เป็นคนเปิดซิงมึงเปล่าวะ แอเรียลถึงกับอึ้ง จากหน้าแดงกลายเป็นหน้าดำคร่ำเครียด พุธตบเข่าหัวเราะลั่น กูว่าแล้ว มิน่ามึงถึงไม่ได้อึบยายมีนาสักที มัวแต่เก้ๆกังๆอยู่เนี่ย โธ่ ก็มันไม่ง่ายเหมือนตอนที่มึงจีบเมย์นี่หว่า ก็มึงไม่ยอมลุกไง มีนายอมไปเดทกับมึงบ่อยๆ ไม่มีจับมีแตะกันบ้างเหรอ เขาก็ยอมให้กูจับมือ โอ๊ย ไอ้ห่า กูหมายถึงจับอย่างอื่นน่ะ ล้วงๆ ควักๆ ในโรงหนังอะไรเงี้ย พุธพูดจาออกรสชาติ หงุดหงิดที่เพื่อนรักไม่ได้ดั่งใจ กูไม่กล้า โถ แล้วทีกับแม่เลี้ยง มึงกล้ากระแทก โอ๊ย กูมีเพื่อนเป็นควายตั้งแต่เมื่อไหร่ มันไม่เหมือนกันเว้ย นั่นกูโดนกระทำ มึงเข้าใจไหม เขามาขย่มกูก่อน แต่กับมีนา กูก็ต้องกลัวโดนด่าปะวะ เออ คนที่อยากได้เสือกช้า ไว้รอหมาคาบไปแดกแล้วจะรู้สึก คุยกันไปยืดยาว หาสาระไม่เจอ สรุปใจความไม่ได้ สุดท้ายแอเรียลเมาหงายหลังหลับยาว เพราะยังไม่ได้นอนมาทั้งคืน 5 โมงเย็นพุธปลุกเพื่อน เฮ้ย ตื่นเว้ย กูหิวแล้ว เท้าใหญ่เขี่ยเข้าชายโครงเพื่อน พุธนอนบนเตียง ส่วนแอเรียลนอนบนพื้น อืม หิวก็โทรสั่งสิวะ ปลุกกูทำไมเนี่ย กูอยากไปนั่งกินที่ร้าน ลุกเร็ว ร้านอะไรของมึง ร้านข้าวไก่อบ ข้างร้านข้าวมีร้านเหล้า ทำไม กินไก่อบเสร็จแล้วมึงกะกินไก่สดต่อ เออสิ ฮะ แอเรียลลืมตาผึ่งลุกขึ้นนั่ง แล้วเมย์ล่ะ มึงไม่กลัวเมย์รู้เหรอ ป่านนี้ถึงเชียงใหม่แล้ว เมย์นอนเร็ว กูแค่โทรหาก่อนก็จบ เขาไม่เคยโทรเช็คเวลา มึงไปอาบน้ำล้างหน้าได้แล้ว อย่าช้า โห ไอ้พุธ มึงนี่สุดอะ พุธยักคิ้ว เขาไม่เคยบอกใครว่ามีไอดอลในใจเป็นพี่ชายแท้ๆ สมัยเรียนมัธยมได้เสียกับผู้หญิงคนเดียวกันก็เคยมาแล้ว ช่วยไม่ได้ ก็คนมันหล่อ ผู้หญิงเกิดอาการรักพี่เสียดายน้อง พอหล่อนโดนพี่ชายทิ้งก็ขอมาซบอก แถมยังเป็นครูคนแรกให้เขาอีกด้วย ที่สุดคืนนั้นแอเรียลต้องจำใจกลับบ้านแม้ไม่ค่อยอยากกลับ เพราะไอ้เพื่อนชั่วตามไปค้างกับผู้หญิงที่ไหนไม่รู้ เขาอ้อยอิ่งจนดึกกว่าจะทำใจเหยียบเข้าบ้าน รีบล็อกประตูห้องก่อนเข้าห้องน้ำ ถอนหายใจเฮือกใหญ่โล่งใจที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับฟ้าลดา แต่พอเดินออกมาก็ต้องสะดุ้งโหยง ตัวการมานั่งอยู่ที่ปลายเตียง พี่ฟ้าเข้ามาในห้องผมได้ยังไง เอากุญแจสำรองไขเข้ามา เธอแบมือให้ดูลูกกุญแจ จะเอาอะไรจากผมอีก เปล่า พี่แค่อยากมาคุย ไม่คุย ถ้าพี่ไม่จบผมจะบอกพ่อ เธอไม่ทำหรอก พี่รู้ว่าเธอไม่กล้า ฟ้าลดาเดินเข้าหา แอเรียลถอยหลังเล็กน้อย เขาอยู่ในชุดหมิ่นเหม่มีผ้าเช็ดตัวปิดกายผืนเดียว แล้วก็ต้องเจอกับเรื่องคาดไม่ถึงอีกครั้ง หญิงสาวปลดเสื้อนอนสายเดี่ยวตัวบางลงจากไหล่อวดเนื้อตัวเปลือยเปล่า พี่ฟ้า ไม่ต้องรับผิดชอบ แค่ทำให้พี่มีความสุขที่ต้องทนอยู่กับพ่อของเธอก็พอ เธอพุ่งตัวกอดเขาไว้แน่น น้อยใจในโชคชะตาที่จำต้องทนอยู่กับผู้ชายคราวพ่อจิตใจโหดเหี้ยม แต่ถึงต้องตายก็ยินดีแลกความสุขครั้งนี้ให้กับตัวเอง มือเล็กเกี่ยวผ้าเช็ดตัวออกจากเอวสอบ รีบปรนเปรอเอาใจก่อนที่เขาจะผลักไส ฟ้าลดาอาศัยจังหวะที่อินหลับเข้าหาชายหนุ่มในยามค่ำคืน แอเรียลเก็บงำความลับนี้จนกระทั่งผ่านไป1 เดือน บนโต๊ะอาหารมื้อเช้าที่น่าจะมีความสุขแต่กลายเป็นกระอักกระอ่วนเมื่ออินกุมมือฟ้าลดา พ่อมีข่าวดีจะบอก ฟ้าท้อง แกกำลังจะได้เป็นพี่ชาย อินยิ้มแย้มผิดกับอีกคนที่หันขวับไปมองด้วยใบหน้าซีดเผือด จริงเหรอครับพี่ฟ้า ผมดีใจด้วยนะ เขาแทบกลืนข้าวไม่ลง ไปหาหมอกับผมนะ อินส่งยิ้มเย็นเยือกให้ ตบเบาๆบนหลังมือดูเหมือนทะนุถนอม ค่ะ เธอได้แต่ตอบรับทั้งที่หวาดกลัวสุดขีด ปิดเทอมใช่ไหม วันนี้จะออกไปเที่ยวไหนหรือเปล่า ครับคุณพ่อ แต่วันนี้ไม่มีนัดเลยไม่รู้จะไปไหน แอเรียลพยายามควบคุมอารมณ์ไม่ให้สั่นไปกับข่าวที่พ่อบอก 1 เดือนที่ผ่านมา เขานอนกับฟ้าลดานับครั้งไม่ถ้วน ไม่เคยป้องกัน ถึงพ่อจะบอกว่าเป็นน้อง แต่เขาไม่มีความมั่นใจว่ามันจะไม่ผิดพลาด ถ้าอยากไปเที่ยวไหนก็ไปเถอะ ได้พักผ่อนพ่อไม่ว่า จะบินไปเที่ยวสิงคโปร์ก็ได้นะ ถือโอกาสไปดูงานเผื่อไว้ ครับคุณพ่อ เสร็จจากมื้อเช้า แอเรียลแทบไม่มีแรงเดิน ไปยืนแอบหลังบ้านโทรหาพุธที่ตอนนี้กลับบ้านต่างจังหวัดไปแล้ว พุธปิดเครื่อง เขาได้แต่นั่งกุมขมับเงียบๆคนเดียว ส่วนฟ้าลดาเดินตามอินขึ้นห้อง แปลกใจตั้งแต่เช้าที่เขาไม่ได้ใส่ชุดทำงาน ทำเหมือนจะหยุดอยู่บ้าน มากระจ่างตอนที่เขาพูดความลับของเธอกลางโต๊ะอาหาร คุณอินรู้ได้ยังไงว่าฟ้าท้อง เธอถามเสียงสั่น กลัวเขาจะไม่ได้รู้แค่นั้น ถึงจะเตรียมใจมาแล้วแต่ยังหวาดผวา ผมรู้มากกว่านั้นอีก อินย่างสามขุมเข้าหา ต้อนฟ้าลดาให้ชิดผนังห้อง ยกสองแขนขึ้นกักกัน ถ้าเด็กนี่ไม่ใช่หลานผม จำไว้ มันตาย อินลูบหน้าท้องแบนราบเบาๆ คล้ายข่มขู่ ฟ้าลดาสะอื้นผวาตัวสั่น ไม่แปลกใจหากเขาจะรู้ว่าเด็กไม่ใช่ลูก เพราะเขาป้องกันทุกครั้งตั้งแต่พาเธอกลับมา แต่การที่เขารู้เรื่องแอเรียลทำให้ตกใจจนแทบเสียสติ อินเปลี่ยนเป็นลูบไล้บนใบหน้าสวย ตกใจมากเหรอ ที่ผมรู้เรื่องคุณกับแอเรียล ถือว่าคุณใจถึง ที่กล้าเดินแก้ผ้าออกมาจากห้องลูกชายผม ไม่ต้องกลัว เพราะผมไม่ถือสา เวลาเที่ยวกะ ผู้หญิงขายบริการกับเพื่อน ผมก็แบ่งกันกินแบบนี้ บางทีกินพร้อมกัน ได้คุณเป็นครูให้แอเรียล มันจะได้เก่งเหมือนพ่อ แต่จำไว้ให้ดี อนาคตของลูกผมสำคัญที่สุด อย่าได้ทำอะไรสิ้นคิดเด็ดขาด ส่วนเด็กนี่ ถ้าเป็นเลือดชั่ว ผมจะกระชากมันออกมาจากมดลูกของคุณเอง คำพูดบาดหูทำให้ฟ้าลดาสะอื้นหนักขึ้น หวาดกลัวสุดขีดอย่างที่ไม่เคยกลัวใครมาก่อน กลัวจนไม่อาจควบคุมร่างกาย กลั้นมันไว้ไม่ไหว โอ้ ฟ้า คุณกลัวความผิดขนาดนี้เลยเหรอ พื้นสกปรกหมดแล้ว อินมองสายน้ำไหลตามขาลงไปนองบนพื้นห้อง แล้วกดมุมปากแสยะยิ้ม ก่อนเปิดประตูจากไป คนหวาดกลัวเข่าทรุด นั่งยัดนิ้วเข้าปากทั้งกัดเล็บทั้งจิกปากตัวเอง เธอไม่เคยรู้เท่าทันเขาสักครั้ง ที่พยายามมีอะไรกับแอเรียล ก็เพราะต้องการให้เข้าใจว่าเด็กในท้องเป็นลูกของลูกชายเขา อย่างน้อย ถ้าเธอตาย เด็กจะไม่ตายไปด้วย แต่แผนล่มไม่เป็นท่า เมื่อเขามีชั้นเชิงเหนือกว่าเธอ จากวันนั้นฟ้าลดาเก็บตัวเงียบ ไม่กล้าออกจากห้อง กลัวอินพาไปหาหมอ อยากยืดเวลาให้ได้อยู่กับลูกในท้องต่อไป ส่วนแอเรียลร้อนใจไม่เป็นสุข รอวันที่พ่อกลับดึกคุยเรื่องค้างคา พี่ฟ้า ออกมาคุยกับผมหน่อย เขาส่งเสียงเรียกเบาๆอยู่หน้าห้องนอนใหญ่ มีอะไร คนในห้องยอมเปิดประตูแต่สายตามองไปทางบันไดอย่างหวาดระแวง คุณพ่อติดประชุม กว่าจะมาคงดึกมาก พี่ออกมาคุยกับผมหน่อย แอเรียลคว้ามือเล็กดึงเข้าห้องนอนตัวเอง เด็กในท้องเป็นลูกใคร พ่อหรือผม เขารวบรวมความกล้ากลั้นใจถามแม้จะกลัวคำตอบ จะเป็นลูกใครเธอก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิม พี่เคยบอกแล้วว่าเธอไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น แล้วมันหมายความว่ายังไงเล่า พี่ฟ้าอย่าพูดจาโยกโย้นะ แอเรียลทั้งร้อนใจและโมโห เผลอตวาดจนคนฟังใจหาย ทั้งกระชากร่างเล็กมาเขย่าอย่างแรง ฟ้าลดาตกตะลึงกับการกระทำของเขา ยืนมองหน้าคนที่เคยอ่อนโยนกับเธอ น้ำตาไหลออกมา ทว่าไร้เสียงสะอื้น ไม่ต้องมาบีบน้ำตา บอกมา ได้เอาฟรีๆไม่ดีเหรอ ไม่ต้องรับผิดชอบแล้วจะเอายังไงอีก พ่อเธออยู่ทั้งคนกลัวอะไร เธอคงหวังสูงเกินไป คิดว่าเขาจะดีด้วยอย่างแท้จริง สุดท้ายพ่อกับลูกไม่ต่างกัน พี่ฟ้าจะบอกว่าถึงเป็นลูกผมก็จะยกให้พ่องั้นเหรอ ฟ้าลดาไม่ตอบ แต่กลับโผเข้ากอด ปิดบังแววตาผิดหวังเสียใจไม่ให้แอเรียลเห็น เธอจะได้มีชีวิตเหมือนเดิมไง มีอนาคตที่ดี ได้อยู่กับผู้หญิงที่รัก ให้พี่เป็นเศษเสี้ยวในชีวิตก็พอ ขณะแอเรียลสับสน ฟ้าลดาเริ่มใช้เสน่ห์ทางกายยั่วยวน สอดมือเล็กเข้าใต้เสื้อยืด ลูบคลำหน้าท้องแข็งแกร่ง เมื่อเธอไม่อาจรู้เท่าทันอิน ลูกชายของเขาก็จะไม่มีวันรู้เท่าทันเธอ ชายหนุ่มสะดุ้งเล็กน้อย ทำท่าจะผลักไส แต่แววตาสั่นระริกเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาทำให้สงสาร อย่ารังเกียจพี่เลยนะ เธอโน้มคอเขาเข้าหา สันดานผู้ชาย ต่อให้อ่อนประสบการณ์แค่ไหนก็ต้องการเรื่องอย่างว่า อินพูดเองว่าไม่ถือสา เธอก็จะทำให้ถึงที่สุด รอดูว่าใครจะเจ็บมากกว่า เธอไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไปไหนมา ฟ้าลดาสะดุ้งโหยงเมื่อกลับเข้าห้องแล้วได้ยินเสียงเข้ม คิดว่าเขาจะกลับดึกกว่านี้ ไปเป็นครูสอนพิเศษให้แอเรียลค่ะ ไม่รู้ผีห่าซาตานตนใดสิงใจให้ตอบออกไปอย่างไม่กลัวตาย อินขมวดคิ้วย่น ดูท่าคุณจะชอบอาชีพนี้ อินเดินดุ่มเข้าหา หน้าตาเอาเรื่อง อย่าคิดว่ามีเด็กอยู่ในท้องแล้วผมไม่กล้าทำอะไร ไม่คิดหรอกค่ะ ฉันรู้ว่าคุณมันไม่ใช่คน โอ๊ย ผมสลวยถูกกระชากติดกับซอกนิ้ว อินพาคนปากเก่งหวนกลับเข้าห้องลับ แต่ครั้งนี้ต่างจากครั้งแรก ไม่มีเสียงโอดโอยขอร้องให้ปล่อยจากปากของเธอ